โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะ วันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Heroes กันนะครับ โอ้โห ก็เลยบอกว่านี่ครับ นี่คือถ้าดูจากปกเนี่ยก็จะจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราลองมาเปลี่ยนเป็นเทพบูกวนอูนะครับ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ นี่เราจะมาลองเล่นเทพบูกวนอูกันนะครับ ว่าเทพบูกวนอูเนี่ยเป็นตัวที่คนนิยมกันมากนะ เพราะว่ามันเป็นตัวฮั่นตัวแรกที่มานะครับ แล้วก็ มันก็แบบว่ามันก็โกงอยู่นะ แต่ว่าอยากรู้ว่าเนี่ยผ่านตัวฮั่นมาเยอะแล้วออกมาแต่ละตัวเนี่ย เทพบูกวนอูที่เป็นล็อตแรกเนี่ยยังจะโหดอยู่ไหมนะ เออ มันยังโหดอยู่ไหมนะ เออ เรามาดูตรงนี้กันครับ นี่กระบวนทัพตรงนี้นะ แล้วก็ความนิยมของขุนพลตรงนี้เห็นไหม บอกเลยว่าเทพบูกวนอูเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะ นี่ระดับของทั้งหมดเลยเนี่ย เนี่ยเทพบูกวนอูเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ อันดับหนึ่งความนิยมนะครับ นี่แซงเสี่ยวเกี้ยวไปอีกนะ ความนิยมอันดับหนึ่งเลยจริงๆ อืม มา เดี๋ยวมา เอ่อ เอาให้ดูนะครับ อ่า ให้ดูเจาะจงเทพบูกวนอูตัวนี้นะครับ เทพบูกวนอูโจมตีธรรมดานี่จะสร้าง เอ่อ damage ใส่กายภาพใส่เป้าหมายศัตรูแถวหน้านะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่ม damage ทางอ้อมเนี่ยเพิ่มกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่ตนเองเสียไปนะ คือถ้าเลือดเรายิ่งน้อยก็จะยิ่งเพิ่ม damage ทางอ้อมเพิ่มเข้าไปอีกนะ เนี่ย แล้วก็เพิ่ม mark มารฝันตรงเนี้ยคือโกงมากนะ เพราะว่า mark มารฝันแต่ละขั้นทำให้เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เสริมทางอ้อมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมายนะ คือ mark มารฝันไอเนี่ยโกงมาก แล้ว mark เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะ มัน stack ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมเลยนะ อืม เนี่ย ต่อเนื่องจนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดอะ คือมัน stack ไปเรื่อยๆนะ โกงมากตรงนี้แหละ อ่ะ มาดู skill นะครับ ก็ส่งทำ damage กายภาพใส่ศัตรู สาม เป้าหมายนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่ม damage ทางอ้อม เท่ากับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่ตนเองเสียเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยก็คือแรงมากนะ แล้วก็โกงมากนะ คือทำ damage ใส่ สาม เป้าหมายเลยนะ อืม ไม่ได้มาเป็นแถวหน้าแถวหลังทางตรงอะไรอย่างนี้เลยนะ อืม และตอนนี้นะครับ นี่เทพบูกวนอูของเรานี่ใส่เป็นง้อนะครับ แปลงเป็นง้อนะครับ skill สร้าง damage แก่เป้าหมายเผาไหม้เพิ่มพิเศษอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ เผาไหม้เนี่ยเราจะมา combo กับอันนี้ครับ เรากลมองไฟนะ มันก็จะได้ damage เพิ่มอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มาดู skill ที่หนึ่งนะ หากก่อนเคลื่อนไหวอัตราเลือดของตนเองต่ำสุดในฝ่ายตนเองนะครับ จะได้ทำ damage สูงขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม แล้วก็มาดูขั้นที่สองนะครับ ก่อนเคลื่อนไหวทุกครั้งใช้ เอช พี ของตนเองเนี่ยใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลงเอาเป็นเกราะป้องกันให้ตนเองนะ อืม แปลงเลือดเป็นเกราะนะ เพราะว่าพอขั้นที่สองเนี่ย เอ่อ ขั้นที่สองเนี่ยมันแปลงเลือดเป็นเกราะเนี่ย มันก็ส่งเสริมกับ combo กับขั้นแรกนะ ทำให้เลือดเราเนี่ยอาจจะต่ำกว่าทุกคนนะครับ นี่เราก็จะได้ damage สูงขึ้นนะ แล้วมาดูขั้นสุดท้ายนะครับ ทุกครั้งที่เป้าหมายของมารฝันตาย เทพบุกวนอูจะเคลื่อนไหวอีกครั้งนะ อืม ต้องอันนี้อันนี้มันมีเงื่อนไขหน่อยคือต้องตีครั้งที่สองนะคือตีครั้งแรกติด mark มันฝันใช่ไหมแล้วตีครั้งที่สอง แล้วตายอ่ะถึงจะได้ตีเพิ่มอีกทีนะครับอืม อ่ะก็จะประมาณนี้ละกันแล้วก็มาดูดาบครับดาบกวนอูก็คือ damage ทางอ้อมที่เสริมจาก เอช พี ตนเองสูญเสียไปขณะโจมตีเพิ่มขึ้นไปเอ่อถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ โอ้เวลาใช้ skill ก็จะเพิ่ม damage ทางอ้อมอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตีแรงมากคือบอกเลยว่า ไอตัวโกงของ เทพบุกกวนอูเนี่ยมันได้ทั้งตีบอสแล้วก็ตีคนเลยนะ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นะเพราะว่าไอตัวตีบอสแรงขึ้นเนี่ยคือตรงนี้นะครับ mark มารฝัน mark มารฝันเนี่ยทำให้แบบมัน stack ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยทำ damage เพิ่มมันก็ stack เข้าไปเรื่อยๆเลยนะอืมมันดีตรงนี้นะครับอ่ะ มาดูต่อตอนนี้เนี่ยเทพบุกกวนอูของผมเป็นค่ายง้อนะครับค่ายง้อก็คือถ้า damage เผาไหม้เนี่ยจะทำ damage เพิ่มนะแล้วเราก็เลยเอามาใส่คู่กับตรงนี้นะครับนี่โทสะเทพไฟเห็นไหมเมื่อโจมตีจะมองว่าศัตรูติดสถานะเผาไหม้อยู่ตลอดเวลาเห็นไหม เอามาไอ้นี่ครับเอามาครอบคู่กันนะครับ combo นะครับแล้วก็แล้วก็เหมือนเดิมเรามีปลาสงบจิตต้องมีอยู่แล้วนะแล้วก็ตรงนี้คมดาบมากเหลือนะอืม เมื่อโจมตีจะสร้าง damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกเปลี่ยนเป็นเกราะป้องกันให้ตนเองนะอืม นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอืมจริงๆเนี่ยผมมาชอบกลหลบนะแต่ว่าพอมันมีอ่ามันมีกลมองไฟมาเนี่ยมันก็เลยเราก็เลยต้องเปลี่ยนกลหลบไปให้ตัวนี้ครับให้ลี่จูนะ ตอนนี้ผมผมก็เปลี่ยนตัวหลักเป็นเสี่ยวเกี้ยวนะเพราะว่ามันจะใช้ควบคู่กับตัวง้อนะเดี๋ยวเสี่ยวเกี้ยวจะทำให้ตัวง้อเนี่ยโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะที่ตรงนี้นะครับที่บวกสิบนะ นี่ครับหลังจากไล่ skill ขุนพลง่ออื่นๆที่มีโทสะน้อยที่สุดจะลงมือหนึ่งรอบเป็นพิเศษนี่คือความสามารถของเสี่ยวเกี้ยวนะทำให้เสี่ยวเกี้ยวโจมตีปุ๊บเนี่ย นี่ครับง่อเห็นไหมครับเทพบุกวนอูเราแปลงเป็นง่อแล้วนะครับทำให้ เวลาเสี่ยวเกี้ยวใส่ skill ปุ๊บเนี่ยเทพบุกวนอูก็จะใช้ใช้ skill ตามนะลงมือตามนะครับแล้วก็ลี่จูนี่มันก็เพิ่มเกราะขึ้นไปอีกนะเพิ่มเกราะ เนี่ยครับเป็นตัวเพิ่มเพิ่มเกราะด้วยนะครับ เกราะศัตรูเคลื่อนไหวจะเสริมเกราะป้องกันเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้กวนอูมันก็ยิ่งยิ่งได้เกราะขึ้นนะครับยิ่งได้เกราะขึ้นนะเออแล้วก็เรามีเอาวิหกแดงซุนซ่างเซี่ยงมาเพื่อที่ทำเอาไว้สำหรับตีบอสนะครับมันก็ตีบอส เยอะขึ้นจากนี่ครับขั้นที่สามนะ เป้าหมายสถานะทวนลมเอ่อเป้าหมายสถานะขี่ลมทุกครั้งที่ลงมือจะมีโอกาส ห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลงมือเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะก็ทำให้มีโอกาสให้กวนอูลงมือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นความสมดุลกันนะครับลองมาดูตีบอสดูนะครับ <coughs> อ่ะ นี่ครับเอาเสี่ยวเกี้ยวเปิดก่อนนะเสี่ยวเกี้ยวปุ๊บแล้วกวนอูจะใส่ตามเลยนะกวนอูใส่ตามโบ๊ะทีนึงแล้วนี่แล้วเดี๋ยวมีกวนอูรอบกวนอูเห็นไหมกวนอูใส่ต่อเห็นไหมกวนอูมาใส่ต่อนะครับ อ่าแล้วก็มีวิหกแดงซุนซ่างเซี่ยงมา buff แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวดูแล้วดูนะครับ นี่มาอยู่ตรงนี้เกียวเสี่ยวเกี้ยวตีแล้วกวนอูตีตาม แล้วกวนอูก็จะตีรอบสองต่อนะครับด้วย turn ของกวนอูเองนะครับ อืม แล้วก็บังเอิญโชคดีนะครับติดนี่ครับทวนลมต่อนะทำให้นี่ครับโจมตีต่อเลยนะครับ นี่ครับโจมตีต่อเห็นไหม เนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็ดีอย่างเงี้ยแล้วมันเนี่ย stack มาร์กมันฝันไปเรื่อยเห็นไหมคูณห้าและคูณห้าเดี๋ยวกวนอูตีอีกทีมันก็จะคูณหกนะครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยกลายเป็นคูณหกแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตีแรงขึ้นนะนี่ครับก็ damage ก็ เนี่ยครับขึ้นอันดับสองเลยอะขึ้นอันดับสองนะแต่หัวอันดับหนึ่ง คิว คิว ท่าน คิว คิว นี่อย่างเยอะมากแต่ว่าเราอันดับสองเนี่ยก็ก็ไม่แย่นะครับก็ดูเนี่ยครับ อันดับเอ่อทำทำ damage ก็ประมาณนี้แต่ว่าอย่างน้อยก็เอ่อยังไม่ซิยังไม่สุดนะก็อย่างน้อยเนี่ย ถือว่าดีระดับหนึ่งนะดีกว่าตัวอื่นนะครับดีกว่าตัวอื่นอ่ะเดี๋ยวไอ้นั่นไปก่อน ยังไม่ได้ทำ quest เลยอ่ะเนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็ มาเรามาทดลองตีคนกันดีกว่ามา นี่ขนาดเราพูดและเนี่ยครับตอนนี้อันดับของเราพลังของเราหนึ่งสามสี่นะหนึ่งสามสี่เป็นอันดับที่ยี่สิบสามอย่างนั้นเหรออันดับที่ยี่สิบสามไม่ใช่อันนี้คือหนึ่งสามแปดคือพลังที่เราเคยทำได้นะหนึ่งสามแปดเพราะนั้นหนึ่งสามสี่ก็ประมาณนี้อันดับยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบหกก็ลองดูอันดับที่เอ่อเริ่มที่สามสิบเอ็ดแล้วกันมาดูครับ โอ้เอ็มบรูด้วยคนนี้คนนี้เล่นโจผีได้โหดมากนะแต่ว่ามาเรามาลองตีดูเลยครับ แมวมึน เสี่ยวเกี้ยวจะเปิดก่อนนะเสี่ยวเกี้ยวเราเปิดก่อนโบ๊ะทีหนึ่งอ่ะเนี่ยแล้วกุนอูต่อครับสอยต่อโบ๊ะอืบมาหายไปหนึ่งแล้วนี่ครับโดนทางอ้อมนะโจผีขนาดติดมิดยังโดนทางอ้อมนะครับ นะครับแล้วเจโจผีก็ตีตามนะตีตามแต่ว่าเป็นไงครับไม่ตายสักตัวนะเพราะว่าลี่จูเนี่ยลี่จูเนี่ยเพิ่มเกาะได้อย่างเยอะเลยนะทำให้ไม่ตายเลยสักตัวนะ เนี่ยครับ ไม่ตายเลยสักตัวนี่ครับแล้วลี่จูก็เนี่ยอัดเพิ่มเกาะเข้ามาอย่างเยอะเลย ต่อมาเนี่ยครับ พอหมด turn ลี่จูก็เนี่ยครับฮิวต่อแล้วเนี่ยครับเสี่ยวเกี้ยวมาต่อ กวนอู อุ้ยมาโจผีเนี่ยลุยต่อแล้วก็ติดโล่ไม่ตายเลยสักตัวครับเนี่ย เนี่ยครับเพราะมีลี่จูอยู่นะทำให้ทีมสมดุลมากนะทำให้แบบเนี่ยโล่ถึกกระจายมากนะทำให้ชนะไปนะครับ กวนอูนี่ก็ยังแรงอยู่นะครับมาตอนนี้เขาก็มีผูพานอันกับกวนอูนะไหนมาลองดูซิ คนนี้ เสี่ยวเกี้ยวเราตีก่อนนะครับตีโบทีหนึ่งนะอ่ะแล้วกวนอูก็ลงครับลง skill นะครับอุ้ยไม่โดนพานอันนะแหมเสียดายพานอันเลยได้โจมตีนะนี่ครับพานอันเลยได้โจมตีนะครับแต่ว่านะครับกวนอู นี่ครับยังตีธรรมดาต่อยังตีนะครับไม่ได้ตีพานอันไม่ได้ตีโดนคนอื่นนะครับนี่มา นี่ครับลี่จูยังอยู่นะครับแล้วก็ฮิวเข้ามานะครับเลือดเต็มแล้วครับ เลือดเต็มเลยนะ นี่ยื้อได้ยื้อได้มาครับ กวนอูเราได้ลุยต่อนะครับแต่ว่ายังมีโล่ตรงนี้อยู่นะเป็นเอ้าโหไม่ได้เอาเขาไม่ได้เอากล ไอ้ปานสงบจิตมานะทำให้โดนหายไปแล้วนะครับนี่ครับ มาอย่างสวยงาม มาลุยต่อ อึบอึบ มาเสี่ยวเกี้ยวเปิดปุ๊บกวนอูปล่อยตามนะครับกวนอูปล่อยตามโบคือนี่ครับแต่ว่านี่ครับเขาถึกมากนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับกวนอูรอซ้ำสองอยู่แล้วแต่ว่า อู้ มา อึบนี่เห็นไหมครับหายไปแล้วหนึ่งแล้วก็นี่ครับต่อเลยเมื่อกี้เพราะว่า mark เป้าหมายที่ติด mark มารฝันนะเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้ซุนก้วนติด mark มารฝันนะกวนอูมันเลยลงต่อนะเอาใหม่นะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับเอาให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นไอ้นี่ครับจากความสามารถของขั้นที่สามนะที่เมื่อศัตรูติด mark มารฝันตายเนี่ยกวนอูจะลงมือต่อนะนี่อย่างแรกมาก่อนนะครับตีโบ๊ะโบ๊ะทีนึงอึบนี่ เนี่ยครับซุนก้วนติด mark มารฝันแล้วนะสีม่วงๆเห็นไหมครับสีม่วงสีม่วงหมดเลยนะสีม่วงสองตัวนะครับเนี่ยครับแล้วกวนอูตีเนี่ยครับ mark มารฝันตายปุ๊บเนี่ย กวนอูได้ลงมือต่อเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะนี่ครับ นี่แหละคือความสามารถของกวนอูนะนี่ใช้ได้เลยแล้วก็ตีหายไปแล้วนะครับมาดูต่อเลยครับ โอ้เจอเว่ยเจี้ยด้วยไหนมาลองดูซิ เสี่ยวเกี้ยวเราได้เปิดก่อนอยู่นะครับเสี่ยวเกี้ยวปุ๊บเกิดก่อนกวนอูมาเลยครับลุยมาครับหาปุ๊บมาเป็นไงครับหายไปหนึ่งนะครับ มาครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหมาต่อเลยมาต่อเลยอ่ะสองรอบเลยนะครับ สองรอบอ่ะ งงงงมาก ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ้าวป๊อปโปคนนี้นะคนนี้ก็เก่งมากนะครับเขาเล่นโจผีที่โกงมากนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ายังสู้ได้ไหมนะเพราะว่าปกติเราถ้าเป็นตัวอื่นเราสู้โจผีสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับสู้คนนี้ไม่ได้นะแต่ลองมาดูอึ๊บมาอึ๊บหนึ่งทีแล้ว เป็นไงครับ มา เสี่ยวเกี้ยวอุ้ยมาใส่โล่ต่อนะครับโจผีนะครับโจผีเขาแรงมากนะโจผีเขาแรงมากแต่ว่านี่ครับยังไม่ตายเลยมีลี่จูมานะลี่จูมาอืบนี่ครับ ลี่จูมาทำให้ไม่ตายนะครับ มานี่ครับ ลงตัวมากๆมีทั้งกวนอูทั้งลี่จูนะ ทั้งตีแรงทั้งถึกเลย ข้อดีของเออสายนี้ดีดีมีดีอย่างหนึ่งก็คือนะครับเสี่ยวเกี้ยวมาปุ๊บเนี่ยกวนอูมาต่อแล้วก็เนี่ยครับถ้าถ้าบางคนเขาใส่กลหลบนะทำให้กลใน turn นี้กวนอูก็ยังตีต่อไปได้นะทำให้ไม่ติดหลบนะครับไม่ติดหลบ ถ้าครั้งเอ่อคลิปก่อนนี่เราเล่นเตียวก๊กนี่ แทบแบบอือหืออย่างเซ็งเลยนะเตียวก๊กนี่ตีทีก็ติดหลบติดหลบนะแต่ว่ากวนอูเนี่ย ภายใน turn หนึ่งเนี่ยกวนอูตีมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ามีเสี่ยวเกี้ยวมาช่วยนะครับดึงให้กวนอูมาตีนะครับแล้วก็ turn ของกวนอูอีกทีหนึ่งก็ตีอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยเนี่ยครับ ก็เลย โกงมากๆเลยนะใช้ได้อ่ะนี่ก็เหลือตัวแท้งและก็สบายมาก มาต่อแอบแซบ นี่ เว่ยเจี้ยเหมือนเดิมนะโอ้แต่ว่าครั้งนี้เห็นไหมเขาโจมตีก่อนแล้วนะเพราะว่าพลังเขาเยอะกว่านะครับเขาได้โจมตีก่อนแล้วก็หนึ่งมาสอง สามมาโอ้โหนี่ครับตีแรงมากแต่ว่ายังอยู่นะครับเนี่ย มาแต่กวนอูมา สอยคืนกลับไปนะอ่ะยังอยู่ยังเหลืออยู่แต่ว่าเป็นไงครับ ถ้ามีรอบที่สองกวนอูได้โจมตีนี่ก็ มีโอกาสได้สวนคืนนะมา โหแต่เว่ยเจี้ยเขาเนี่ยครับเขายังตีแรงอยู่นะแต่ว่านี่ครับ ลี่จูนะครับเพิ่มก่อให้นะครับแล้วก็เนี่ยครับทำให้ตีแรงน้อยลงนะครับถ้าไม่ไม่ตายนะลี่จูก็ถึกมากยังไม่ตายเลยนะกวนอูมาลุยต่อสารต่อนะครับเนี่ยครับและโจมตีอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่ามาร์คมานฝันตายนะนี่เสี่ยวเกี้ยวมาร์คมันฝันตายนะนี่เอาให้ดูอีกรอบเลยว่าเนี่ยครับกวนอูเนี่ย กวนอูนี่ยังเป็นตัวที่ยังดีอยู่นะเนี่ยมาให้ดูอย่างแรกเลยนะให้ดูใหม่นะ นี่ครับเขาโจมตีก่อนนะเห็นไหมฝั่งเขาโจมตีก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยอ่ะเนี่ยตัวอื่นตายแล้วแต่ยังเหลือลี่จูนะครับ ลี่จูกับกวนอูนะแล้วกวนอูนะครับตีไปโบ๊ะอึบนี่ตัวหนึ่งหายแล้วแต่ว่านี่ครับเสี่ยวเกี้ยวยังอยู่แต่ว่าเสี่ยวเกี้ยวติดมาร์กมันฝันนะเห็นไหม เสี่ยวเกี้ยวตรงนี้ติดมาร์กมันฝันนะตรงนี้ สีม่วงๆถ้าเสี่ยวเกี้ยวตายปุ๊บเนี่ยกวนอูได้ตีอีกรอบนะนี่ครับนี่คือความนี่คือความโหดอยู่เหมือนกันนะคือเป็นเป็นข้อดีเลยนะของกวนอูขั้นสามนะนี่ครับ มาครับ เว่ยเจียนะครับ ตีมานะครับยังถึกมากนะเนี่ยลี่จูนี่ยังถึกมากแล้วกวนอูตีมานะครับเนี่ยมาเนี่ยเสี่ยวเกี้ยวตายปุ๊บเนี่ยกวนอูได้ตีต่อนะได้ตีต่อทำให้เนี่ยครับ อืบนี่ตายไปเลยนะเว่ยเจีย มาอ่านี่ครับ นี่คือคนพลังเยอะกว่านะเพราะว่าเรานี่หนึ่งสามสี่อันนี้หนึ่งสามเจ็ดแล้วนะนี่พลังเยอะกว่านะไหนลองดูซิ อู้บูกวนอูเหมือนกันแล้วก็มีซุนก้วนด้วยอืมมา ซุนก้วนด้วยนะ ลุย อึบ มาครับเขาได้เปิดก่อนนะครับเนี่ยเขาก็เล่นเหมือนกันเหมือนกับเราเลยครับเอาเสี่ยวเกี้ยวเปิดก่อนนะทำให้นะครับกวนอูของเราก็ต้องโอ้โหลุยกลับไปนะแล้วก็ติดมาร์คมาฝันแค่สองคนเองอะมาเดี๋ยวลองดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าโอ้โหนะครับลี่จูนะครับ ลี่จูยังอยู่นะแล้วก็อุ้ยหายไปหมดเลยโอ้โหเนี่ยครับกวนอูเขาโหดนะแต่ว่ากวนอูเขาก็สะท้อนเหมือนกันแต่ว่าของเรามีแต่ฮิวและเพราะนั้นทำอะไรไม่ได้นะโอเค เขาเราก็ไม่ตายเขาก็ไม่ตายนะครับมาขอดูอีกทีหนึ่งเนี่ยครับกวนอูเขายังเก่งนะกวนอูเขาก็เก่งเหมือนกันนะขอข้ามดิอ่ะอันนี้ตานี้ชนะดูซิชนะยังไง อืม มาดูเหมือนเดิมเนี่ยครับเสี่ยวเกี้ยวเขาเปิดก่อนเสี่ยวเกี้ยวเขาเล่นเหมือนแผนเรานะครับคือเสี่ยวเกี้ยวปุ๊บแล้วก็กุนอูจะตีซ้ำต่อมาเลยครับแต่กุนอูเราก็สวนกลับไปเหมือนกันนะสวนกลับไปเหมือนกัน ตอนนี้อ้าวเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเมื่อกี้เสี่ยวเกี้ยวตาย เอ้ยเมื่อกี้นะครับเสี่ยวเกี้ยวตายกวนอูได้ลงอีกรอบนึงครับเห็นไหม เนี่ยครับ อ้าวนะครับแล้วก็กวนอูเขาโดนสะท้อนตายไปแล้วโอเคนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เรารีเพย์ให้ดูเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเสี่ยวเกี้ยวเขาตายทำให้กวนอูลงมืออีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับเดี๋ยวดูตอนกวนอูสวนกลับมานะกวนอูเรา อึ๊บเนี่ยครับตีทีนึงนี่ติดมาร์กมันฝันติดมาร์กมันฝันปุ๊บนี่โดนสัตว์เลี้ยงเรานะครับทำให้ตีเสี่ยวเกี้ยวตายกวนอูเลยตีอีกรอบหนึ่งนะครับเอาเอาเอาเฮ้ย ตีอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับแล้วก็โดนสวนเลย อุ้ย มีคนโทรมาด้วย อ่ะ นี่ประมาณนี้ อ่ะขอเฮียเจิดอีกสักคนหนึ่ง มา นี่ครับเขาเล่นกวนอูกันอยู่นะหลังๆเขาก็เล่นกวนอูกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเหมือนเดิมเสี่ยวเกี้ยวมานะครับกวนอูต่อเลยเห็นไหมกวนอูต่อเลยเนี่ยครับเขาเล่นเนี่ยครับยังโหดมากๆเลยนะแต่ว่ามาขอเราสวนไปหน่อยนะครับ เนี่ยครับเสี่ยวเกี้ยวเขายังอยู่อ้าวตายอีกแล้วเนี่ยครับเขาตายแล้วแต่ว่าเอ้าโหไม่ได้ลงต่อว่ะโอ้โหนะครับ เสี่ยวเกี้ยวเราก็ไม่ได้ลงต่อนะแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะอ๋อหรือว่าเสี่ยวเกี้ยวไม่ได้ติดมาร์กมันฝันนะ เมื่อกี้หรือเสี่ยวเกี้ยวเราไม่ได้ติดมาร์กมันฝันเลยไม่ได้ตีต่อนะแต่ว่านี่ครับ อุ้ยติดม้าสายฟ้าด้วยนะครับซุนก้วน เออมา กวนอูเขาก็โหดนะครับแต่ว่านี่ครับ ตอนนี้เลือดเรามีรี่จูนะครับนี่แล้วก็นี่ยังตียังตีได้อยู่นะครับเห็นไหมว่ากวนอูกับลี่จูนะโหดมากนะก็นี่ประมาณนี้เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเทบูกวนอูนะครับยังเป็นยังโหดอยู่นะบางคนสู้ไม่ได้นี่กวนอูยังสู้ได้นะครับตัวอื่นนี่เป็นตัวอื่นสู้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยครับกวนอูนี่ยัง โหดอยู่ดีนะครับสำหรับผมเลยนะก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะจะเป็นตัวไหนหรือจะเป็นทำอะไรก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่